สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับ Melon_Piy กันนะคะ วันนี้เมย์ก็จะพาทำสลามแบบรับประทานได้นะคะ โห อันนี้น่ะมัน บางคนก็คงว่าบ้าเหรอสลามบ้านไหน กินได้แดกได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีอะไรนะเขาเรียก ไม่มีบอแรกไม่มีกาวไม่มีพวกแป้งพวกอะไรส่วนประกอบของ สลามเลยมีวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวอย่างเดียวในโลกนะคะ อย่างเดียวจริงๆแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเรา ค่อยไปรอดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะอุปกรณ์จะอันนี้อุปกรณ์เป็น ถุงพลาสติกอะถุงใส่กับข้าวอะค่ะ นะคะให้ใช้ถุงแบบนี้เอามาเผื่อสัก2ถุงนะคะ ก็ ตะเกียบ สักอัน2อันก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ก็ได้ อันนี้ก็เป็น ช้อนนะคะแต่ความจริงต้องให้ใช้ช้อนเล็กกว่านี้เพราะว่า กลัวมันตักออกไม่ได้ ตักเจ้าตัวสลามออกจากถุงที่ไม่ได้ อาจจะตักได้อยู่แล้วก็เป็นถ้วยเลยนะคะ ไว้ใส่ นะคะ โอเค สักครู่จัดโต๊ะก่อน โต๊ะเปรี้ยวๆโอ้ย นะคะ ไปไว้ตรงนี้ แล้วก็ โต๊ะรกหน่อย นี่นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร อุปกรณ์ไม่ใช่สิ่งวัตถุดิบมีเพียงอย่างเดียว แบบ นี่ค่ะไม่ดีใช่ไหมไม่ใช่ไม้ดีนะคะนี่เป็นวิกเกิล จะเอาเป็นอันไหนก็ได้นะคะช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่กล้วยอะไรก็ตามสบายค่ะ ก็ซื้อมาเยอะเลย ซื้อจากร้านค้านะคะ ซื้อมาจากร้านค้าเอามาทำนะคะเป็นแต่ว่าอันนี้ทำนี่ต้องอาจจะใช้เวลานานหน่อยติดมันจะติดมือมันยืดอยู่แต่ว่ามันไม่เด้งไม่นุ่มนะคะ เพราะมันกินเนี่ยต้องกินนะคะอย่าเอามาเล่นพี่เลนล่ะโอเค ค่ะ สักครู่นะ ลืมกรรไกรอ่ะกรรไกรอ้อกรรไกรอยู่นี่กรรไกรอยู่นี่ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแกะเลย นะคะก็ให้ใส่ถุงพลาสติกเลยอันนี้จะใช้เป็นถ้าจะทำเยอะๆนะคะต้อง เอาเป็นหลายๆอัน
ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ
เดี๋ยวจะใส่แป๊บนึงนะ เอาใส่ถุงแล้วก็บี้ขยำเลยนะคะ ถุงมันจะเป็นอะไรก็ไม่ทำให้มันแบบว่า ให้ตัว ไส้ข้างในนี่มันจะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะก็ มา ตะเกียบนี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเอามาทำอะไร ครั้งก่อนนี่ก็ทำไปนานตั้งแต่เดือน ไม่ถึงเดือนหรอกแต่ลืมนะว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ขยำขยำเลย มันก็จะออกมาเป็นเละๆอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปขยำเลยนะคะ คือต้องขยำแบบว่าให้มันไม่เห็นสีขาวแล้วอย่างนั้นก็จะมีตัวขาวอย่างนี้อยู่ ต้องไม่ให้มันเห็นได้ จะไม่ใส่อะไรเพิ่มมันจริงนะวัตถุดิบมีแค่นี้จริงๆ อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนถุงใหม่นะคะ เพราะว่าถุงนี้ ขาดแล้วไปตีอะค่ะ ก็คือมันติดอยู่ตรงนี้แล้วไปตีตีตีให้มันลงมา แล้วก็ร่วงลงมา นะคะยังไม่เหนียวนะ เดี๋ยวจะต้องนวดต่อนะคะ ก็เริ่มเข้าข่ายแล้วนะคะ โอเคถึงขั้นตอนต่อไปก็คือใช้ตะเกียบนะคะ เอาไว้เจ้า ช็อกโกแลตของเราออกมานะคะเอาเจ้าอะไรสลาม ช็อกโกแลตออกมานะคะแล้วก็อย่าให้มันตกนะคะ เอาขึ้นมาอย่างนี้อาจจะทำยากหน่อยขั้นตอนนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ เดี๋ยว นะคะเดี๋ยว เนี่ยค่ะก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่เอามาจะเป็นประโยชน์มากเลย ก็ถ้าขาดอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งอาจจะทำยากค่ะ อุ้ยมันก็ยังไม่ยืดมากนะ อย่าปิวสิลูกแม่อยู่นิ่งๆหน่อย มันยังไม่ยืดเนาะ เดี๋ยวเราต้องทำ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สับสับสับไปเลยสับไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้กลัวมันนานจัง สับไปเลยไขว้ซ้ายไขว้ ขวาไงก็ได้ขอให้มันแบบว่า เข้ากันอะ อยู่นิ่งๆหน่อยสิจ้า มึงจะรีบไปหาเลยค่ะก็ให้มัน เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาอะไรไปด้วยนะคะ เดี๋ยว ทำยังไงให้มันเห็นดีเนี่ย เดี๋ยว เอาของให้มาตั้ง อะไรตัวกัน ให้มันนะคะ มันก็ทำไป ควักซ้ายควักคุบขวา ทำไม่ค่อยถนัด แค่นี้ไม่ต้องหัวละ นะคะก็ทำไปเรื่อยๆจนไม่ให้ มันเห็นสีขาวหรือสีครีมอย่างเงี้ยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะจน ให้มันยืดได้นะคะก็ เอามา ใส่ทั้งสองไม้ค่ะ ให้มันเป็น ก้อนเดียวกัน แล้วก็ยืดซ้ายแบบว่า ทำเหมือนถักผ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากใช้มือทำก็ทำเลยนะคะถ้าไม่รังเกียจขี้มือตัวเอง โอเคต้องใช้มือทำถึงจะทำง่ายแต่ว่าอันนี้ จะทำให้คนอื่นกินไง ก็ต้องทำให้มันสะอาดอนามัยเนาะ หมุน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 นะคะขาดครึ่งแล้วขาดครึ่งแล้วขาดครึ่งแล้ว โอเคค่ะนี้ก็เริ่มเข้ากันนะคะต้องหมุนอย่างนี้ก็ ยืดซ้ายยืดไหมยืดมากเลยนะคะสลามนะคะ ว่า นี่คือต้นตำรับของสลามจริงๆไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็เอามาทำเล่นๆอ่ะ ตอนช่วงป .5 ป.6 เอ้ยช่วงป.4 ป.5 เอามาทำเล่นตอนนี้ก็อยู่ป.6 แล้ว เย้ ยืดนะคะยืดออกไปยาวๆมาก ยาวเกินไปละ นะคะยืดนะเดี๋ยว เดียว เงี้ยวเงี้ยวดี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  นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำหรือใส่อะไรเลยนะคะแค่นวดไปโอเค เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันเหนียวอะ เหนียวมากๆเลย ออกไป นะคะจะลองชิม เหนียวอร่อย หวานนะ หวานเปรี้ยวๆเหนียว คล้ายๆโมจิเลย <laughs> โมจิ อร่อยมากเลยค่ะ โอเคขอตัวไปกินเจ้าสลามเหนียวๆกันนี่ก่อนนะ ก็คือเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะคะ ทำได้ทำกินเองที่บ้านนะคะที่โรงเรียนก็ได้แต่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาด้วย อร่อยติดฟันกินแล้วต้องแปรงฟันนะคะ ถ้าไม่แปรงฟันนี่ ฟันผุหนูไม่รู้ด้วยนะ โอเคค่ะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไปกินเจ้าสลามก่อนบ๊ายบาย